ช่วงค้นหาเน็ตไอดอลค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ น้องวินวินเนอร์กันนะคะ หันมา
เฮีย
วันนี้นะคะก็จะให้น้องวินนี่วินเนอร์นะคะมาเออแสดงเป็นสังทองนะคะ ที่จะโชว์เรียกปลานะคะอ่ะชมค่ะ
วันนี้วินวินจะมาปอกคุยเล็กบาร์ เฮีย เฮ้ยเฮียปาคิ
อุ้ยปลามาเต็มเลย
เป็นอย่างไรกันบ้าง
ปลามาเต็มเลย
เฮีย
อ่ะให้มึงปลาไปโดนตัวปลาสีส้มนั่นอ่ะ ไม่โดนห่างไกล
ไม่โดนไม่ต้องเป็นดารา
ช่วงสัมภาษณ์ ค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อวินวินเนาะ
ค่ะเป็นตัวใช่ไหมคะ หน้ามือกับบาสิบแปดนิ้ว เห็นปะ
โอ้ยอีดอกแปดนิ้วรองเท้าแล้วอีดอก
พัดลมแบบเฟนฮาตาริสิบแปดนิ้วยี่สิบสองนิ้วค่ะนะคะก็นี่มาสัมภาษณ์ย้ำสัมภาษณ์กันที่เป็นโรงเรียนเบญจมาราชอุทิศราชบุรีนะคะแล้วก็คนเดิมค่ะน้องวินวินเนอร์นะคะจะมาถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อวินเนอร์
อ่ะชื่อ
ชื่อ
ไม่ไม่จริงๆค่ะคือแบบว่าจริงๆเขาเป็นจริงๆเขาชื่อวินแต่เขากระแดะเป็นชื่อวินเนอร์เหมือนกับ ปอค่ะที่แบบว่าปอเช่อะค่ะ
อะไรอะไหน ชื่อเด็กชายสลาวินวคุตชื่อเล่นชื่อวินเนอร์อยู่ชั้นม หนึ่งทับสิบเลขที่สิบสองเคยเรียนที่อนุบาลลาลีเช่นกันเนาะโจโจนี่เพื่อนกัน อายุสิบสองยังไม่มีแฟนโสดจริงๆเนาะ สนใจก็มาถามพ่อแม่ได้
ค่ะ
ครับ แล้ววันนี้แล้วก็จะมาสัมภาษณ์ความสามารถของเรากันต่อนะฮะ
ใช่ค่ะมึงอย่าแย่งบทกูได้ไหมอ่ะค่ะก็ความสามารถนะคะพิเศษเป็นคนเรียนเก่งอยู่ห้องกิฟกิฟวิทย์นะคะมหนึ่งทับสิบนะที่โรงเรียนเบญจมาราชเออเขาเก่งมากแต่ว่าลายมือเขาแบบว่า
อัปรี
เออนั่นแหละอ่ะแล้วก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการเต้น
ไม่เจ็
โชว์โชว์กันเลยค่ะ
ง อ๋อ
ดำมากพลิ้วมากดำมากด้วยอ่ะนะคะก็อืม เดี๋ยวไปต่อกันอีกอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย